ขอบคุณครับ ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยนะครับวันนี้นะฮะ ไปไหนครับ ไปไหนฮะ เดินผ่านหน้าเวทีนะครับรู้จักพี่หรือเปล่าใคร ไม่รู้จักนะครับก็ผมเต๋า AF8 นะครับผมฝากชาวซีคอนด้วยนะครับผมนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักก็ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมเต๋า AF8 นะฮะตอนนี้ก็มีผลงานนะครับละครนะครับใกล้จะจบแล้วนะครับอาทิตย์หน้า ก็จะจบแล้วใช่ไหม น่าจบแล้วนะครับผมก็ อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันเข้มข้นมากนะครับแล้วก็มี ซิงเกิลที่2ก็จะออกมาเร็วๆนี้นะครับเป็นเพลงสไตล์แนวไหนเนี่ย ก็เดี๋ยว บอกกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อุบไว้ก่อนแต่ว่าใกล้จะคลอดออกมาแล้วนะครับ อะไรฮะตอนนี้8 เดือนแล้วฮะเดี๋ยวคลอดแล้วฮะ <laughs> อะไรนะครับ ไม่มีใครทำคลอดครับทำเองครับผม เมื่อกี้ใครพูดเดี๋ยวดูหน้าสิ ใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย โรงเรียนอะไรครับเนี่ย ครับโรงเรียนอะไรฮะ อะไรนะครับ ราชนิบนต์นะอยู่ ราชนิบนต์เอาตายแล้วผมพูดผิดเอาแล้วไง อ๋ออยู่แถวไหนครับ แถวนี้อ๋อ แถวใกล้กว่านี้ขอบคุณมากครับผมนะฮะ ไม่ใช่หวังจะบอกว่าผมเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดนะครับ สำเนียงนี่จะสอเสืออักเสบนิดหนึ่ง นะฮะอาหารโปรดก็ส้มตำกับลาบหมูนะครับ ก็เป็นคนแถวอีสานนะฮะไหนขอเสียงคนอีสานหน่อยเร็ว มีบอคนอีสานคนกาฬสินธุ์นะครับผมอ่ะ ละเอียดบอกโอ๊ยไกลกันโอ๊ย <laughs> หัวเราะฟังออกหรือเปล่า ฟังออกหรือเปล่าว่าพูดอะไรกัน เขาเรียกว่าภาษาสเปนนะครับ <laughs> ก็คือถ้าไม่ใช่คนสเปนนี่จะฟังไม่ออกแม่นบ่ครับแม่นบ่ แม่นบ่ครับเอ้ยนะ ผมมีอย่างครับมีอย่างละเอียดผู้สาวงามครับ <laughs> ก็วันนี้เอาเพลงมาฝาก2เพลง เพลงแรกเป็นเพลงผมและ เพลงต่อไปก็เป็นเพลงในรุ่นเดียวกันนี่แหละ AF8 เหมือนกัน มี11คน ตัดผู้หญิงออกไป <laughs> เพราะว่า ร้องคีย์ผู้หญิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่อย่าน้อยใจนะครับน้องๆ AF8 ฝั่งผู้หญิงนะฮะก็รักเท่าๆกันนะครับแต่เป็นเพลงของผู้ชายนะครับวันนี้นะฮะ เป็นเพื่อนสนิทผมด้วยนะครับ เอารู้เลยเหรอว่าใคร ผมสนิททุกคนนะครับ <laughs> อะไรนะ จักรยาน ไม่ได้ปั่นจักรยานมาพ่อมาส่งครับวันนี้ อ๋อจักรวาลโอเคเขาเพราะมาก ใช่ไปดูละครเวทีเขาหรือยัง ไปดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รอบสุดท้ายแล้ว อะไรนะครับไปแน่นอน มาแล้วนะครับ ขอบัตรหน่อยนะฮะ ลงทุนมากครับผมนะฮะแฟนคลับเองลงทุนมากนะฮะ เอาไม่มีตังค์แล้วนะครับ ซื้อคอนคู่หมดแล้ว photobook ออกแล้วนะ photobook อ่ะเขาประกาศแล้วนะ ราคาเท่าไหร่นะ อ๋อถ้าเพิ่มไป400ถ้วนก็จะดีนะ400ถ้วนก็โอเค โอเคนะฮะเดี๋ยวเราพูดกันแค่นี้เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะฮะผมเต๋า AF8 นะครับสวัสดีครับ นะฮะถ้าเห็นจะเห็นในโฆษณา True Move นะครับกระโดดอย่างนี้นะฮะ หรือว่าเกี๊ยวกุ้งนะครับถ้วยนี้โดนนะฮะจะเห็นไอ้หนุ่มขาวๆคนนั้นในทีวีนะฮะแวบๆนะฮะ ตอนนี้ก็ฟังเพลงดีกว่าพูดเยอะแล้ววันนี้ เป็นเพลงช้าๆ ซึ้งๆสำหรับใครที่กำลังอกหักอยู่ไปฟังคนนี้กันเลยครับ